สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟ ประจันตคามนะครับ เราอยู่ที่ประจันตคามกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับ มาชมขบวนรถพิเศษสินค้า ขบวนที่ 2112 ต้นทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ชุมทางคลอง 19 องครักษ์ชุมทางแก่งคอยนะครับ นี่นะบรรยากาศสถานี ประจันตคามในช่วงที่ ไม่มีรถโดยสารนะครับ ว่างเลยนะครับ มีทีคือ2 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เที่ยงกว่าเอง ก็มารอดูกันนะครับ โอเคนะทุกคนเห็นหมอนตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นหมอนที่ เป็นหมอนเก่านะครับ หมอนคอนกรีต เก่านะครับ ซึ่ง หมอนแบบนี้แหละนะครับ ที่ นำไปบริจาคให้กับประเทศกัมพูชานะครับ เพื่อสร้างทางรถไฟ นะครับ สำหรับขบวน 2112 เที่ยวนี้นะครับ เป็น เที่ยวที่ 44 นะครับ ส่งหมอนคอนกรีตและ เครื่องยึดเหนี่ยวราง รอบที่ 44 แล้วนะครับ ก็นะครับนอกจากพวกหมอนคอนกรีตและเครื่องยึดเหนี่ยวรางแล้วนะครับ ประเทศไทยยังเคย ส่งมอบนะครับบริจาค รถดีเซลราง RHN นะครับ จำนวน 3 คันหรือ 4 คันจำไม่ได้แล้วนะครับ ให้กับประเทศกัมพูชานะครับ เพื่อไป เปิดให้บริการนะครับ แก่ประชาชน ในหลากหลายเส้นทางนะครับ รู้สึกจะเป็นเส้นทาง พระตะบอง พนมเปญนะครับ แล้วก็น่าจะมีพนมเปญแล้วก็ศรีหนุวิลนะครับ ไปศรีหนุวิลด้วย ก็นะครับเส้นทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ เป็นเส้นทาง ที่สามารถเชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชาได้เพียงเส้นทางเดียวนะครับ ในอดีตนะครับ ตอนที่ส่งหมอนคอนกรีตไปแรก ๆ เลยเนี่ย รู้สึกจะไปถึงแค่อรัญญประเทศนะครับ แล้วก็น่าจะส่ง โดยแบบ น่าจะใช้รถบรรทุกไปนะครับ ก็ที่ประจันตคาม นี่ก็ พอสมควรนะวันนี้แดดร้อน สถานีประจันตคามนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตั้งอยู่ ระหว่าง สถานีรถไฟโคกมะกอกนะครับ และสถานีรถไฟบ้านดงบัง นะครับ ที่นี่สถานีประจันตคาม โอเคนะมาแล้วนะครับขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่2112ต้นทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกชุมทางคลอง19ชุมทางแก่งคอยนะครับเครื่องกั้นบริเวณ ทิศเหนือนะครับหน้าวัดศรี หน้าวัดแจ้งเมืองเก่านะครับชำรุด เครื่องกั้นไม่ลงนะ โอเค ขออนุญาตเดินไปสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้หน้าแบบนี้นะ GEA นะครับ รู้สึกจะเป็น GA 4540นะครับ รถจักร1ใน3ที่เป็นลายแบบ แบบ ให้มั่นใจเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวดูเอานะครับเป็นลายแบบสวยดีนะครับผมชอบอยู่ นี่นะมาแล้วนะ โห เครื่องกั้นก็ลงนะผมว่า รู้สึก เครื่องกั้นมันชำรุดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ มาแล้วนะครับโห GA นะฮะ โอ้ยควัน นี่นะ J4540 นะครับ ทำขบวน2112ในวันนี้ นะฮะ นี่ครับ ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่2112เดินทางจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ชุมทางคลอง19ชุมทางแก่งคอยนะครับ ผ่านตอน 13:18 น.ช้า10 นาทีนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่ครับ เลี้ยวโล่งๆนะแบบนี้เลย ต่อไปน่าจะเป็นขบวน282นะไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะ โอเคนะนี่คือขบวน2112นะครับ เป็นรถขนหมอนนะครับเป็นรถเปล่านะครับกลับจากประเทศกัมพูชา เป็นรถสินค้าเพียงขบวนเดียวนะครับ ในเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ในเส้นทางรถไฟสาย ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ เป็นรถสินค้าเพียงขบวนเดียวเลย ก่อนนะครับ ต่อไปสถานีต่อไปที่จะผ่านนะครับเป็น สถานีโคกมะกอกครับ รถวันนี้ช้า 10 นาทีนะครับ ปกติ ก็ช้าปกติ รถช้าปกติแล้วนะฮะเพราะว่า รถสินค้านะครับไม่ช้าก็แปลกนะฮะต้องรอรถโดยสารนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเป็นขบวน 282 นะครับ <coughs> กบินทร์บุรีกรุงเทพ ไม่มั่นใจหมายเลขรถจักรนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีประจันตคามขณะนี้นะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 282 ต้นทางจากสถานีกบินทร์บุรีไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ วันนี้ใช้รถจากฮิตาชินะครับ นั่นนะครับ ฮิตาชิมานะวันนี้ มาดูกัน ฮิตาชิเลขอะไรนะครับ ติดที่ลิ้นเมื่อกี้เนี่ยติดในปากเลยครับ ที่ตรงนี้ ผมเดา41 4512หรือเปล่า มาดูกันนะครับ วันนี้แดดร้อนๆนะครับ ร้อนมากๆด้วย โอ้ โห ควันดำมาเลยนะ ร้อนเท้ามากครับตอนนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว 45อะไร 4512ครับ นี่นะ เอาอะไรนะครับขบวน282และ281 282ช่วงนี้มี ของพิเศษนะครับ มีรถบสสนะครับสีเขียวนะบสสเขียวนะครับเป็นรถ โบกี้นั่งชั้น2และชั้น3เป็นตู้เขียวด้วยนะครับหายากมากๆ เข้ากี่โมงแล้วเนี่ย เข้า 13:55 ตามเวลาครับผม ไปแล้วนะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่282 282จากกบินทร์บุรีไปทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ออกจากสถานีประจันตคามตามเวลานะครับ นี่นะบสส30นะครับ เป็นรถโบกี้นั่งชั้น2และชั้น3ปรับอากาศขอโทษเป็นโบกี้นั่งชั้น2และชั้น3นะครับ มีเป็น เบาะไม้ด้วยนะครับ นี่นะ ด้านหลังไม่เข้าพ่วงนะครับท้าย <laughs> ไม่เข้าพวกนะครับอันนี้ <laughs> แดงมา2คันนะครับ ไปนะขบวน282เอาประจันตคามตามเวลาครับผม โอเคนะสำหรับการพาชมบรรยากาศนี่สำหรับการพาชม ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่2112และขบวนรถธรรมดาขบวนที่282ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับที่สถานีไฟประจันตคาม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฮิเตชิเร่งเครื่องมันมากนะ